สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูวิธีการใส่ซิป ข้างขวานะครับพร้อมกับติดขอบ เย็บขอบ ก่อนอื่นเลยเราจะเนาซิปก่อนนะครับ เนาซิปกับสาบข้างขวาถ้าสาบเป็นแบบนี้นะครับเราจะต้องเปิดสาบชิ้นในผ้าชิ้นในออกก่อนนะครับ ผ้าชิ้นในออกก่อนแล้วก็เราก็จะเนาซิปใส่ เนาซิปใส่แบบนี้ นี่นะครับเราจะเนาซิปใส่ริมของสาบขวาก่อนนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าใครทำได้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนี่นะครับเราก็จะเนาเสร็จแล้วเราก็จะใช้งานชิ้นงานชิ้นขวา ที่เราพับสาบอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอามาวางเลย ปรับได้ปกตินะครับ จากนั้นพอเราวางแล้วเราก็วางให้เขาเป็นธรรมชาตินะครับไม่ต้องไป ดึงไปกดตรงไหนนะครับเราก็จะใช้กระดาษเนี่ย รอง พอรองแล้วเราก็เย็บได้เลยนะครับ เย็บริมเล็กๆนะครับนี่นะครับ รองเพื่อไม่ให้ไอตัวผ้าเนี่ยมันยืดนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามันยืดมันก็จะไม่ได้นะครับไม่สวยเส้นผ้าไม่สวย เราลองไว้เพื่อประคองให้ผ้าเขาอยู่ตัวนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี้เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ก็จะตัดได้ออกนี่นะครับ เราก็จะรูดซิปลงข้างหนึ่ง นี่นะครับด้านใน ก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จะ ประกอบขอบด้านขวานะครับ เนี่ยขอบก็จะอยู่ประมาณนี้ปึ๊บเราก็จะหันมาตรงนี้ อันนี้คือจุดที่เราจะจบนะครับเอวเราล็อกไว้แล้วว่าเอวอยู่ตรงนี้เราก็จะเอาไว้ตรงเส้นนี้พอดีนะครับ เส้นนี้ นี่นะครับจุดดำๆเนี่ยเราก็จะไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะ ไล่เขาย้อนกลับไปนะครับไล่ย้อนกลับไป ข้างหลังนะครับไปเริ่มจากข้างหลังมานะครับข้างขวาเนี่ยเราต้องเริ่มเย็บจากข้างหลัง นี่นะครับเราจับเสมอ จากนั้นเราก็จะเย็บให้ตกร่องเคมีตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเคมีนะครับ จะเป็นผ้าเคมี นี่นะครับจะเป็นผ้าเคมีแข็งๆอย่างนี้ เราจะเย็บให้ห่างจากเคมีสัก ช่องไฟเราจะทิ้งช่องไฟไว้สัก1/8นะครับไม่ถึง1/4นะครับไม่ถึง1ขีดนะครับ 1/8 นี่ก็จะใหญ่ไปอยากจะกว้างไปนะครับ ก็เอาสักครึ่งหนึ่งของ1/8นะครับ น่าจะเป็น1/16ครึ่งหนึ่งของ1/8นะครับ ถ้าเราเว้นช่องไฟไว้กว้างเกินไปนะครับ มันจะเป็นถ้ำนะครับ มันจะเป็นถ้ำเวลาเราล้มขอบลงมาแล้วมันจะเป็นถ้ำนะครับ ช่วงนี้เราจะประคองผ้าไว้นะครับ ประคองตัวกางเกงนะครับ ให้เขาเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ยืดนะครับ ไม่ยืดผ้านะครับ ไม่ยืดขอบตัวกางเกงเนาะ เราจะประคองไว้แล้วก็ค่อยๆไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทนดูเอาแล้วกัน นี่นะครับ ตรงนี้เราจะประคองนะครับ เราจะไม่ดึง เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ ผ้าเป็นผ้าลายเฉลียงนะครับ ช่วงตะเข็บข้างหลังเนี่ย นี่นะครับ เราจะประคองอย่างนี้ พวกหูอะไรเนี่ยเราก็จะเนาตำแหน่งเขาไว้แล้วนะครับ ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเราก็จะเนาไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าเวลาที่เรามาเย็บเนี่ย เราก็ต้องไม่ต้องไปพะวงจุดของหูแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นผ้าสีขาวไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันไหมนะครับ แสงมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่นะครับ พอเราวิ่งมาฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งขวาสุดที่ใส่ซิปเนี่ย เราก็จะเปิดชิ้นของชิ้นรองนี้ออกก่อนนะครับ เราก็จะวิ่งผ่านมาเลย ผ่านซิปมาเลยนะครับ นี่นะครับ วิ่งผ่านซิปมา อันนี้ซิปเราลูดลงแล้วนะครับ เราลูดลงข้างหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ลูดลงเนี่ยมันก็จะเย็บไม่ได้นะครับ มันก็จะติดซิปเลย เราต้องลูดลงข้างหนึ่ง ให้เหลือข้างเดียวอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการใส่ซิปแล้วก็การใส่ขอบ จากนั้นเราก็จะ เย็บหูย้อนหูติดหูอะไรให้เรียบร้อยครับผม